เขาชอบมอง เวลาที่รักตั้งใจทำอะไรให้เขา
ขอบคุณนะคะ สำหรับงานแต่งในฝันของเรา
เราอยากไปแตะสายรุ้ง
แกจะไปงานแต่งเพราะอะไร
มาเห็นเจแต่งงานฉันจะได้ตัดเรื่องเจไปจากชีวิต
อ๋อเจ้าบ่าวที่เป็นแฟนเก่าตัวเองนี่เองสวัสดีค่ะ
เจนี่บีแฟนเรา
ดีใจที่ได้เจอนะ
แกไม่เห็นสายตาที่เกรซมองเจหรอเหมือนจะงาบเจตลอดเวลา
แต่ฉันไว้ใจเจ
เจแค่ถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดแต่ปัญหาคือฉันคิดไงฉันคิดว่าฉันอยากจะจับเจลงเตียงจูบแล้วก็จับ continue แม่งเลย
แด่ชีวิตโสดหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วหมดเลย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 
เฮ้ย ทำอะไรแฟนเราอะ
เมื่อคืนเราเมามากอะ
อธิบายได้แค่นี้ใช่ไหม
งั้นเราเลิกกัน
เราแหวนมาคืน
มันไม่สำคัญแล้วอะนัตตี้เขาไปแล้ว เรามันไม่ได้เรื่อง ไม่ใส่ใจมากพอ
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และมีพลังอันแรงกล้า สามารถทำให้เราข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆได้
ไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้ เรายอมให้เป็นแบบนี้ไม่ได้
เราไม่มีหน้าไปเจอนัตตี้แล้วอะ
เราเจ็บมากนะเจ
เราขอโทษนะนัตตี้ที่ทำให้งานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอพัง พี่ว่า หนูเลวไหมคะ
เรื่องความรักอะ ไม่มีใครเลวหรอกจ้ะมีแค่ถูกใจกับไม่ถูกใจเท่านั้นละจ้ะ